บ้านแสงหน่อยแสงหน่อยนะครับ ขอให้บั้งไฟลูกไฟหลานขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ธงสีเขียวโบกสะบัดขอให้ทีมงานสอสำราญทรัพย์จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป
โอ้สุดยอดสุดยอดอีกแล้ว
ตีเลย ตอนเขาลูกตอนเขา หางแกงนะครับจังหวะสุดท้ายนะครับหางแกงบืดว่านะครับ
สุดยอดอีกแล้ว
ตอนเขาได้นะครับแล้วนะครับ หางแกงนะครับมีเสียวนะครับ
เอาเมฆดำๆนะครับพี่น้องครับ
ลากออก โดนโตไหลนะครับช่วงนี้ ไหลนะครับยังไหลยังดัน
โอ้พี่น้อง
เบรกตอนนี้บนเสียหายนะครับโยกเบรกติดเรียบร้อยนะครับผม หัวไฟแยมเปิดนะครับในตำแหน่งที่พ่อเหมาะนะครับผม
อ่ะโยกเปิดหกสิบวิ
หางดี
มันไปตีปลายมัน
เกิดตัวหลังกลุ่มเมฆนะครับตอนนี้เกินเขากลุ่มเมฆไปนะครับ ช่วงนี้เมฆไรอัดนะครับ ควันยังติดบางๆ